ครับแล้วก็กด
ถ้าอยากจับหยิบเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง
เป็นขนมโบราณที่ที่คนไทยเราได้ทำมาแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ไส้แล้วก็แป้งที่ใช้นะครับแป้งที่ใช้มันก็จะมี แป้งอยู่สามตัวด้วยกันที่เราใช้นะครับหลักๆมันก็จะเป็นสูตรก็จะมีแป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโลกรัม
มีหนึ่งสูตร
แป้งถั่วเขียวหรือแป้ง เขาเรียกว่าแป้งหมี่นะครับแป้งหมี่หรือแป้งถั่วเขียวเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความมันเงาแป้งข้าวเจ้าจะเป็นตัวพื้นฐานของ ของขนมอยู่แล้วนะครับแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับนะครับแล้วก็ อันนี้น้ำตาลทรายนะน้ำตาลทราย ก็แล้วแต่บ้านเราขายยี่ห้ออะไรแต่เราไปซื้อเซเว่นเนี่ยมันก็ ของมิตรผลมันจะถูกกว่าเขาหน่อยนึงแล้วก็เนื้อมันเนื้อมันละเอียด นะครับ ทีนี้ น้ำปูนใสก็ให้ดูแล้วเนาะนี่น้ำปูนใสตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยตักมาใช้ ทีนี้ต่อไปในส่วนของ ไส้มันเนี่ยมันก็จะมี ไส้ฝอยทองกับไส้มะพร้าวแก้วเอ้ยมะพร้าวเค็มเนาะ สองอย่างแล้วก็ ถ้าเป็นสมัยใหม่เขาก็จะมีเรื่องของครีมครีมก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวตัวนี้ น้ำตาลมะพร้าว นะครับ แล้วก็มีไข่เป็นส่วนประกอบที่จะมาทำ
ไข่ต้องเบอร์ไหนนะ
ในส่วนครีมเบอร์ศูนย์ก็จะ สัดส่วนก็จะง่ายหน่อยหนึ่งแต่บางทีเราก็ ตั้งชั่งเอาก็ได้นะครับแล้วก็ แล้วก็กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ถ้าเราชอบใส่
กลิ่น
อันนี้ที่ขูดมะพร้าวในการทำไส้นะแล้วก็มีกิโลแล้วก็มีเตาขนมเนี่ยหนึ่งอย่างที่ต้องมีนะครับ เครื่องตีครีม ก็ต้องมีกิโลชั่งสำหรับ การ ชั่งตวงต่างๆก็ต้องใช้กิโลนะครับแล้วก็ เครื่องมือของ คนทำขนมเบื้องนะครับเราก็ เรียกว่ากระจาเนี่ยกระจา ทำขนมเบื้อง กระจาส่วนใหญ่ก็มีขายตามท้องตลาด ก็ต้องเลือกเลือกหาเอา นะครับกระจา อุปกรณ์โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมแป้งทดสอบนะครับผสมแป้งผสมแป้งเสร็จแล้วก็จะพักแป้งทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฝึก ทำไส้ทำไส้เค็มก่อนแล้วก็อันนี้ฝอยทองมัน มีอยู่แล้ว ฝอยทองถ้าเราทำเองก็ทำได้แต่ถ้า มันสะดวกก็ซื้อเขาก็จะไวหน่อยนึงเดี๋ยวนี้มันมีขายเยอะ
ใช่
นะครับเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปทำก็ได้แต่ไส้เค็มมันไม่มีขายก็ต้องทำ นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีผสมแป้งเนาะ
อ่าดูวิธีผสมแป้งนะ
กดที่อะไรนี่ใช่ไหม
จะได้กดตอนนั้นท้าย
กดแท
กดแชร์เนาะ
ใช่
ให้มันเป็นศูนย์
อืมเป็นแล้วเป็นสูตรแล้ว
อันนี้มันอยู่โหมดอะไร
อืม สองร้อยกรัม สองร้อยกรัมแล้วก็แป้งถั่วเขียว
แป้ง
เขียวหนึ่งขีดก็เป็นหนึ่งร้อยกรัมนะ
หนึ่งร้อยกรัมหนึ่งขีด
คนดูเวลาคนดูเขาจะได้เกิดความน่าสนใจ
หัวโคกเลย
แล้วก็ ที่คนนะ แป้งข้าวเจ้านะครับหนึ่งกิโลก็ใส่ลงไปเลย
แป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโล
อันนี้เยอะมากนะทำวันหนึ่งไม่รู้หมดหรือเปล่าถ้าแบบคนไม่เคยทำอ่ะ
อืม ต้องเป็นแป้งสาลีไม่ใช่เป็นแป้ง เป็นแป้งสาลี นั่นแหละมันเชื่อกัน
อ่ามันก็จะได้แบบ สัดส่วนผสมนี้ก็น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายใช้หกขีด
แล้วห่อผ้าทำไมลูก
น้ำตาลทรายหกขีดก็หกร้อยกรัมค่ะ
เอาผ้าไปวางไว้ที
หกร้อย
เอาใส่เปไว้ก็ได้ลูก จะกินขนมก็กินไม่ต้องห่อผ้า
การตวงนี่สำคัญก็คือถ้าถ้ากะนะบางทีมันมันไม่ได้เท่ากันตลอดไงเวลาถ้าทำขายเนาะถ้าทำกินเองมันก็กะได้
นั่งกินนั่งอยู่ตรงนั้น
แต่ถ้าทำขายมันควรจะตวงเพราะว่า
นั่งเล่นอยู่ตรงนั้น
มันจะได้สัดส่วนที่มันคงที่ตลอดไงลูกค้ากินวันนี้ก็รสชาตินี้พรุ่งนี้ก็รสชาตินี้มันก็จะไม่เปลี่ยนไงแต่ถ้าเรากะเอาเหมือนทำกับข้าวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีรสชาติไม่เหมือนกันสักวันหนึ่ง
ไม่เหมือน ระหว่าง
<laughs> มันก็แค่ใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยเวลาลูกค้าเขาก็อาจจะ ไม่ชอบเพราะที่ถ้าเราทำขายแล้วก็ต้องตวงสูตร แล้วแต่ไข่แดงนะ ในเบื้องต้นก็คน ให้มันเข้ากันด้วยมือก่อน เราก็จะเห็นสีของไข่มันก็จะ เข้าไปอยู่ในแป้ง ที่ตวงน้ำปูนใสหนูไม่ได้ที่ตวงน้ำปูนใส หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิลิตร นะครับแต่เราจะใส่เริ่มจากหกร้อยก่อน น้ำใส่หกร้อยก่อนเพื่อที่ว่า จะให้แป้งมันเข้ากันก่อน
หกร้อย
แบบนี้มันก็เราก็จะเห็นว่าของเขาแป้งบางจริงๆแป้งมันก็เหมือนกันหมดแหละเพียงแต่ว่า
อืม
น้ำเขา เขาใส่มากใส่น้อยแล้วก็คนเก่งแล้วนะเขาก็เหมือนกับบางๆเขาก็ปั่นได้ไวไง เขาปั่นได้ไวเขาก็ได้แผ่นบางแต่อย่างเราเนี่ยฝึกใหม่ๆยังไงก็หนา ที่เราเคยใส่ฝึกหยอด ตอนนั้นก็เห็น ก็จะเนียนผิวมันจะเนียนอย่างเงี้ยเนี่ย ให้ผิวมันเนียนอย่างเงี้ย
สีเนื้อเดียวกัน
อืม นี่นะ เนี่ยไม่มีไม่มีเม็ดน้ำตาลละ แต่ตอนแรกที่ยกมันจะมีเม็ดเม็ดเม็ดอยู่
ใสๆ
อ่า